กฤษนะล้วงลูกพรีเมี่ยมอาทิตย์นี้มาล้วงชีวิตอธิการบดีหนุ่มฟอหล่อเฟี้ยว คนรุ่นใหม่ในแวดวงวิชาการ พี่เอ หรือศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์แห่งสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
เอาสวัสดีครับพี่เอคร
สวัสัดีครับคุณกฤษณะครับ
บ โอ้โห ท่านอธิการครับอยู่มหาลัยนี่หล่อเท่อย่างนี้ตลอดเลยแหละครับ
พยายามครับพยายามครับเพราะว่าสจลเนี่ยนะครับเราพยายามจะเห็นว่าผู้บริหารทุกคนเนี่ยใส่ใจแล้วก็ใกล้ชิดนักศึกษาเหมือนกับพี่เขาเหมือนกับเพื่อนเขาครับ
อ๋อไม่น่าที่มหาลัยนี่ไม่มีใครเรียกท่านอธิการนะครับ
ใช่ครับ
มีแต่เรียกว่า
พี่เอ
พี่เอครับ
ใช่ครับ
อ๋อนี่เป็นนโยบายของท่านอธิการเลยนะครับ
ที่จริงก็ไม่ถือเป็นนโยบายครับตั้งแต่ผมเป็นคณบดีวิศวะ เขาก็เรียกว่าพี่เอมาครั้งแรกก็เอ๊ะ
อ๋อ
รู้สึกแปลกๆแต่เรียกบ่อยๆก็ชิน
อ๋อ
ตอนนี้ก็เลยเรียกยาวมาถึงตอนเป็นอธิการเลยครับ
อ๋อเอ๊ะหลังๆนี่นอกจากพี่เอยังมีพี่เนียนด้วยนะพี่เนียน
ใช่ครับ ก็พยายามจะกลมกลืนนะครับสร้างบรรยากาศความเป็นกันเองครับคุณกฤษณะครับ
โอ้ ดังนั้นเนี่ย แบบฟอร์มเดิมๆที่คนทั่วไปคุ้นเคยว่าถ้าเป็นท่านอธิการนี่ต้องใส่สูทผูกไทหรือผมขาวด้วยนะ
ครับ ครับ
แว่นหนาๆ
ครับ
ไม่มีที่นี่แล้วนะเนี่ยอาจารย์ฮะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
โอ
แล้วก็ทุกค้นนะครับนอกจากพี่เอแล้วผู้บริหารทุกคนเนี่ยต้องมีความใกล้ชิดกับน้องๆนักศึกษาทุกคนด้วย
โอ้ครับแล้วได้ผลไหมฮะพี่เอครับพอเราทำลุคนี้แบบเรียกแบบนี้หรือด้วยสไตล์แบบนี้
ได้ผลมากเลยครับ ได้ผลอันดับแรกก็คือเขารู้สึกว่ามหาลัยเป็นบ้านอีกแห่งหนึ่งของเขา นะครับ
อ๋อ
พี่เอพูดอะไรไปเขาก็สนใจฟัง นะครับแล้วก็เวลาเขามีปัญหาอะไรครับคุณกฤษณะครับเขายังส่งไลน์มาส่ง เฟซบุ๊ก มาตอนนี้มีปัญหาเรื่องการตอบมากเลยต้องพยายามตอบให้ได้ทุกคนครับ
แล้ว
ใช่ครับ
สามารถส่งสารถึงอธิการโดยตรงได้เลยนะครับ
โดยตรงมานานแล้วครับแล้วก็พยายามจะตอบ
ซึ่งเขาเข้าใจเป็นพี่ชายกับที่เขา
เขาคิดอย่างนั้นจริงๆใช่ครับ
คุ้นเคยใกล้ชิด ผมไม่ได้บอกโอ้โหอาจารย์นี่อธิการนี่โอ้ถ้าเกิดปกตินี่อย่าไปยุ่งกับแกเลยไม่เอาดีกว่า
ครับ เขาจะกลัวและไม่กล้า
แต่ที่นี่ทำลายกำแพงนั้นโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้มานี่ฮะดังนั้นเวลาอยู่ที่มหาวิทยาลัยนะครับเอ๊ะหรือไปข้างนอกแบบนี้ด้วยนะครับ
<laughs>
<laughs> แหมท่านอธิการนี่นะฮะสุชัชวีนะครับก็จะต้องนี่ฮะ
ครับ
ทำตัวแบบสบายๆนะครับ
สบายๆครับ
อ๋อแต่เข้มเรื่องวิชาการนะครับเข้มเรื่องเรียนมากนะครับ
สบายๆครับ ขอบคุณมากครับ
<laughs> แต่วันนี้สามารถพูดคุยทักทายถามถ่ายได้ตลอดเวลา
ใช่ครับตลอดเวลาแล้วน้องๆนักศึกษาครับคุณกฤษณะครับเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยเขาเข้าไปถึงห้องอธิการเลย นะครับเขาจะมีเรื่องอะไรกิจกรรมอะไรต่างๆเขารู้สึกเหมือนว่าเขามีที่พึ่งตรงนี้สำคัญมากนะครับเพราะนักศึกษาจากมัธยมมาเนี่ยเขาเคยอยู่คุณพ่อคุณแม่
อ๋อ ครับ
กางเกงขาสั้นผมเกรียนพอมาอยู่มหาวิทยาลัยแล้วอยู่หอพักบ้างมันเป็นอิสระบางทีเนี่ยเขาไม่มีที่พึ่ง เพื่อนก็ชวนกันไปบางทีก็มีปัญหาเรื่องการเรียน
อ๋อ โอ
ตรงนี้นะครั้บทำให้เขารู้สึกว่าเขามีที่ที่จะปรึกษา แล้วก็เป็นการสร้างแรงบันดาลใจครับคุณสนะว่าพี่เอเนี่ยตั้งใจเรียนนะ
อ๋อ อ๋อครับ
นะครับน้องๆอยากให้น้องๆเนี่ยประสบความสำเร็จเก่งกว่าพี่เอก็ต้องเริ่มต้นด้วยการตั้งใจเรียนให้ดีที่สุดก่อนครับ
โอ้ครับเอ๊ะอาจารย์แล้วอีกมุมหนึ่งอ่ะ คนก็จะมองว่าทำไมอธิการมาแต่งตัวแบบนี้ทำตัวแบบเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดอย่างนี้
ครับ
มันมันไม่น่าเชื่อถือมันจะเสื่อมเสียอะไรไหมอาจารย์เนี่ยครับ
ก็ไม่ถึงกับเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดนะครับก็ถือว่าสุภาพแต่ว่ากลมกลืนได้นะครับก็ยังไม่มีเสียงบ่นตรงนี้นะครับมีแต่น้องๆก็ชอบพอน้องๆชอบแล้วผู้ปกครองก็ชอบก็รู้สึกเหมือนว่าพี่เอเนี่ยใส่ใจลูกเขานะครับเหมือนกับเป็นลูกของเราเหมือนน้องเราคนหนึ่ง
อ๋อ โอ้นี่คือเป้าประสงค์เลย
ใช่ครับ
ซึ่งมันก็ได้ผลด้วย
ได้ผลมากเลยครับได้ผลมากเลยครับ
อ๋อครับ เอ๊ะแล้วพี่เอครับแล้วพี่เนียนเลยครับพี่เนียนอันนั้นมันยังไปรับน้องแล้วไปไปเนียนยังไงกันเด็กๆครับ
อย่างนี้ฮะคุณกฤษณะครับก่อนวันที่ปฐมนิเทศทุกปีจะปฐมนิเทศเนี่ยเด็ก ห้าหกพัน คน ก็เขาก็จะไปนั่งตั้งแต่เช้านั่งซึมนะครับกดไลน์บ้าง
อ่า
อาจารย์ออกไปพูดก็ไม่ค่อยจะสนใจนะครับทีนี้ ก็คุยกับน้องๆปีสอง ว่าจะทำยังไงถึงจะแตกต่าง ก็เลยคุยกันว่าพี่เอลองปลอมตัวเป็นนักศึกษาดูเป็นพี่เนียนดูครั้งแรกผมก็ไม่ค่อยกล้านะครับก็คิดจะเปลี่ยนใจแต่สุดท้ายพอไปถึงหอประชุมหอประชุมใหญ่ของเราเนี่ยน้องๆปีสองเนี่ยก็มากั้นไว้บอกพี่เอเปลี่ยนเข็มขัด เขาก็เข็มขัดเด็กปีหนึ่ง มาให้ใส่ แล้วผมก็ใส่เสื้อ
อ๋อ
ยืดสีขาวนะครับเหมือนนักศึกษาเลยกางเกงดำ แล้วเด็กปีสองนี่สมจริงสมจังมากครับคุณกฤษณะ
ครับ
ไล่บอกน้องมาสาย ให้ไปนั่งอยู่ในกลาง น้องๆนักศึกษาปีหนึ่งเลยแล้วก็ทำหน้าเข้มเลยผมก็ไปทำหน้าซึมนะครับทำเป็นเหมือนว่าผิด
อ๋อนะฮะ เป็นนักศึกษามาสายจริงๆ
ครับมาสายจริงๆข้างหน้าเขาคุยกันข้างหลังเขานั่งหลับ
เออ
ข้างๆเขาไม่ได้สนใจ นะครับก็ดูเหมือนแนบเนียนนะฮะ
เออ
ทีนี้ตอนที่เขาจะให้อธิการขึ้นไปโอวาทเขาก็ประกาศว่าศาสตราจารย์ดรสุชวีสุวรรณสวัสดิ์อธิการบดีเชิญเชิญแล้วเชิญอีกก็ยังไม่ออกมา
ครับ ครับเอ๊ะอธิการไปไหน
ใช่ครับสุดท้ายก็เรียกพี่เอ พอเรียกพี่เอปั๊บก็วิ่งออกมาจาก
อ๋อ
ตรงกลางวิ่งแบบเหมือนถูกทำโทษเหมือนเด็กๆครับ
อ๋อวิ่งแบบแม่ทหารอะไร
ใช่ครับเพราะว่าถูกรุ่นพี่ไล่
อ๋อ
ก็มีคนถ่ายภาพไว้แล้วก็ไปลง อินสตาแกรม แล้วก็เขาก็แชร์ต่อๆกันมาโดยไม่ได้คาดคิดเลยว่าจะมีคนสนใจขนาดนี้ครับ
นี่ก็เป็นที่มาที่ไปของภาพนี้ที่พี่เอตีเนียนปลอมตัวเป็นนักศึกษาจนถูกถ่ายโพสต์แชร์กันเป็นเรื่องเป็นราวแต่แหมดูไปดูมาเนี่ยก็ตีเนียนเสมือนจริงๆนะครับพี่เอ
เพื่อนๆนะฮะหรือน้องๆที่เรียนอยู่ต่างประเทศก็ยังเขียนไลน์มาแซว
เลยกลายเป็นข่าวฮอตประเด็นดังเรื่องหนึ่งในช่วงนั้นเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เลยกลายเป็นที่มาของฉายาไปเลยนะพี่เนียน
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวนักศึกษาคนนั้นที่ที่บอกลงโทษพี่เนียนเลยครับให้มันนั่งอะไรเงี้ย
ก็ยังดังไปด้วยครับชื่อน้องไม้ก็ดังไปด้วยเลยสื่อมวลชนก็มาสัมภาษณ์คนนี้เขาแนบเนียนจริงๆ
อ๋อได้เลย โอ้ โอ
ครับก็จะมีโครงการว่าทำเป็นพี่เนียนสอนน้องจะทำเป็นเว็บไซต์เรื่องของการเรียนเนี่ยครับให้เห็นว่า
้ นะ
คำว่าพี่เนียนก็คือเราก็เหมือนกับน้องๆแล้วก็เคยเป็นน้องมาก่อน จะทำยังไงถึงจะผ่านเรื่องของชีวิตในวัยศึกษาในมหาวิทยาลัยให้ดีที่สุดได้ครับคุณกฤษณะครับ
อ๋อ โอ้ครับมานี่ครับถือว่าเป็นมิติใหม่เป็นอีกก้าวหนึ่งของสถาบันการศึกษาของประเทศไทยนะครับ
ครับ ครับ
โดยเฉพาะผู้บริหารระดับสูงสุดนะครับของสถาบันการศึกษานะครับอย่างลาดกระบังนะครับ
ครับ ครับ ครับ
นี่ฮะก็ดูเป็นสไตล์นะครับนี่ถ้าเกิดวงการสื่อสารโทรคมนาคมสมัยก่อนต้องนึกถึงสตีฟ จ็อบส์
ครับ
กางเกงยีนเสื้อยืดเลยนะครับ
ครับ
ทิ้งสูททิ้งเนคไททิ้งอะไรไม่ต้องมาเป็นกรอบรูปแบบพิธีการ
ใช่ครับ
อันนี้ลาดกระบังเราก็เนี่ยถอดสูททิ้งเลยนะครับ
และแต่ว่างานสำคัญเนี่ยเราก็ยึดถือเรื่องของความสุภาพอยู่เรื่องสูตรสำคัญแต่บางที
อ๋อก็ยังใส่อยู่บ้างนะครับ
ช่วงบ่ายๆครับคุณเศรษฐกิจนะตอนเช้านี่สูตรเต็มที่นะครับวันนี้ก็เป็นสูตรเหมือนกันแต่ช่วงบ่ายเนี่ยหลังจากมีผู้ใหญ่มาเยี่ยมชมเรียบร้อยแล้วก็จะเดินนะครับทักทายบุคลากรหรือไม่ก็แอบไปทานข้าวโรงอาหาร
อ๋อ อ๋อ
นะครับ
ยังเป็นพี่เนียนอยู่นะครับ
ไปดู ใช่ครับก็ยังแอบไปทานข้าวโรงอาหารบรรยากาศแบบนี้ครับ
<laughs> โอ
ตอนเย็นๆไป้ดูว่าน้องๆเขา มีปัญหาอะไรนะครับอยากจะเสนอแนะอะไรให้สจลเนี่ยพัฒนายิ่งขึ้นครับ
อ๋อครับ
เป็นสไตล์การบริหารงานแนวใหม่ที่เน้นความใกล้ชิดเป็นกันเองกันเองดูแลน้องๆเอ้ยนักศึกษาให้เหมือนกับเป็นพี่เป็นน้องเป็นคนในครอบครัวกันเลย
มาพี่เอครับที่สจลเนี่ยผมว่าเป็น อีกตัวอย่างหนึ่งของสถาบันการศึกษาที่ใส่ใจและก็เข้าใจเรื่องอารยสถาปัตย์นะครับ
พยายามมากครับคุณกฤษณะครับเพราะว่าสจลเราเนี่ยเรามีคณะที่ทำเรื่องนี้หลายคณะ
ครับ
และที่ทำมากๆเนี่ยก็มีทั้งคณะสถาปัตย์ ซึ่งที่สจลเนี่ยเป็นสถาปัตย์ที่ใหญ่สุดในเมืองไทยเช่นเดียวกับวิศวะก็เป็นวิศวะที่มีขนาดใหญ่สุดที่เมืองไทย
อ๋อนี่โดยตรงเลยนะครับ อ๋อนะฮะอ๋อ
นะครับและเขาทำกันมานาน
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์ช่วยเหลือคนพิการผู้สูงอายุนะครับ
อ๋อ
รถเข็นเตียงนะครับหรือแม้แต่ช่วยคนพิการทางสายตาทางหู ส่วนสถาปัตย์นะครับจะทำเกี่ยวกับเรื่องของอารยสถาปัตย์ ทำให้
อ๋อ
ผู้พิการผู้สูงอายุสามารถเข้าถึงอาคารเข้าถึงทุกที่ได้โดยจะทำแบบมาตรฐาน
ครับ โอ
ตรงนี้สำคัญ้มากครับ
อ่าอย่างจุดแรกที่เรามานะครับนี่ตึกนี้ตึกท่านอธิการตอนนี้เรียกว่าตึกพี่เอนะเพราะทีมงานพี่เอตรงนี้ตึกอธิการนี่นะครับดูฮะก็จะมีทางลาดนี่เป็น
ใช่ครับ ครับ
friendly design
ใช่ครับ
ใครผ่านไปผ่านมาเขาเห็นเออที่นี่เขาเป็นมิตรกับคนทั้งมวลนะฮะ
ใช่ครับ
พี่เอครับเนี่ยฮะ
และเป็นทำเลที่ดีที่สุดนะฮะคุณกฤษณะ
ครับ
ผมเองก็ต้องใช้ทางเดินนี้เพราะว่ามีลานพระจอมเกล้านะครับงานทุกงานก็จัดตรงนี้ก็ต้องใช้ทางเดินนี้ลงไป
อ๋อ อ๋อมันไม่เฉพาะทำมาไม่เฉพาะคนที่ใช้วีลแชร์นะครับคนปกติก็เดินสะดวกไหมฮะพี่เอครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ สะดวกมากครับเราต้องการให้เป็นจุดที่สำคัญที่สุดตรงนี้อยากจะฝากไว้เลยครับว่าบางอาคารเนี่ยถึงแม้จะเป็นอารยสถาปัตย์แต่ไปทำนะครับทางลาดหรือแรมเนี่ยไว้ที่ที่มันเข้าถึงยากลำบากไปหลบอยู่
อ๋อ ไปหลบอยู่ตามซอกตามมุมอยู่ข้างหลังเนี่ยมันไม่เออ
ใช่ครับ ไม่ได้เลยอยากจะเรียกร้องให้ทุกอาคารเจ้าของอาคารเนี่ยเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญควรจะอยู่หน้าอาคารอย่างนี้เลย
อันนี้พี่เอทำเป็นแบบอย่างเลยนะครับ
ต้องอยู่หน้าอาคารเลยครับ
แม่เมืองไทยยุคนี้เนี่ยถือว่าพี่เอ อธิการบดีแห่งสจลลาดกระบังเนี่ยเป็นอธิการที่อายุน้อยสุดไหมครับหนุ่มสุดไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้นะฮะโทษปีนี้พี่เออายุเท่าไหร่ครับเนี่ยฮะ
ใช่ครับ สี่สิบสามแล้วครับ
โอ้ยยังอ่ออยู่เลยนะครับ
ขอบคุณมากครับใช่ครับเขาก็ล้อว่าเป็นพี่เนียที่อายุมากที่สุดในประวัติศาสตร์
สี่สิบสามเลยนะฮะ อ๋อถ้าพี่เนียนเนี่ยอายุ
บอกพี่เนียนส่วนใหญ่จะเป็นเด็กปีสองปีสามปีสี่อายุไม่เกินยี่สิบสองแต่พี่เอพี่เนียนนี่แบบทำเสียสถาบันพี่เนียนมากเพราะแก่ที่สุดเลย
อ๋อ อ๋อ อันนี้เด็กเขาแซวเขาแซว
ใช่ครับ
แต่ว่าอธิการเนี่ยถือว่าอายุน้อยสุดแล้วที่อยู่ในตำแหน่งตอนนี้นะครับทั่วประเทศไทยเลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห เพราะอะไรทำไมพี่เอขึ้นมาได้ไวขนาดนี้ครับเรามีของดีอะไรครับ
ผมเชื่อว่าที่จริงแล้วก็เป็นการให้โอกาสนะครับของ ทางด้านอาจารย์บุคลากรสนับสนุนนะครับที่สนับสนุนรวมทั้งสภาสถาบันด้วยตรงนี้ครับผมก็เลยได้รับโอกาสครับคุณกฤษณะครับ
อ่า ครับเอพี่เอนี่จบมาทางสายไหนทางยังไงครับ
จบมาวิศวะครับเน้นทางด้านวิศวะโยธา
อ๋อ ที่บอกปริญญาตรีก็จบที่ลาดกระบังเนี่ยครับ
ใช่ครับ
โอ้
ปริญญาตรีจบที่นี่เกียรตินิยมประธานนักศึกษาครับ
เกียรตินิยม โอ้เห็นไหมฮะ คนจะขึ้นมาแหมมีระดับใหญ่โตบิ๊กๆได้เนี่ยอย่างแรกพื้นฐานคือการเรียนการศึกษาก่อน
ถูกต้องเลยครับคุณกฤษณะครับสำคัญที่สุดตรงนี้ก็อยากจะถ่ายทอดให้กับน้องๆนักศึกษานะครับไม่ใช่แต่สจลทุกที่
อ๋อ อ๋อ
เรื่องเรียนต้องมาก่อน
เห็นพี่เอแบบแหมเท่ๆขนาดนี้ดูแบบเหมือนเป็นนักเที่ยวไม่ใช่นะครับนี่จริงๆนักนักคงแก่เรียนเลยนะครับ
เรียนหนักมากครับ
อ๋อ
เป็นคนที่ตั้งใจเรียนมากนะครับคุณกฤษณะสอนน้องๆทุกคนว่าพี่เออ่านหนังสือวันละสิบหกชั่วโมง
โอ้โหนะฮะ
เรื่องจริงครับ
แล้วตัวเองทำด้วยนะครับ
ทำครับ
สิบหกชั่วโมง
สิบหกชั่วโมงจริงครับ
ว่างเป็นอ่านหรือบางทีไม่ว่างก็ต้องบังคับตัวเองให้อ่านนี่ฮะ
ใช่ครับตอนที่เรียนหนังสือปริญญาโทปริญญาเอกอยู่สิบหกชั่วโมง
อ๋อถึงได้จบมาได้นี่นะปริญญาเอกโอ้
มาตรฐาน ใช่ครับมาตรฐาน
อ่ะพอจบปริญญาตรีที่ลาดกระบังแล้วเกียรตินิยมนะไปต่อที่ไหนครับ
ครับ ใช่ครับ ไปต่อปริญญาโททางด้านวิศวกรรมโยธาและสิ่งแวดล้อม จาก University of Wisconsin Madison นะครับที่สหรัฐอเมริกา
อ๋อ
แล้วจากนั้นก็ไปต่อปริญญาเอกที่ เอ็ม ไอ ที วิศวกรรมโยธาและสิ่งแวดล้อมแล้วก็ไปได้ปริญญาโทอีกใบหนึ่งทางด้านการ
อ๋อ
เศรษฐศาสตร์การเมืองและบริหารเทคโนโลยีนะครับ
โอ้โหนะฮะ
ครับ
เศรษฐศาสตร์การเมืองเลยครับ
แล้วก็บริหารเทคโนโลยีครับคุณกฤษณะผม้เองเคยทำงานเป็นนักเศรษฐศาสตร์ให้กับธนาคารโลกในโครงการสมัยก่อนมาก่อนสมัย้ที่อยู่ที่อเมริกา
โอ ครับ โอ ครับ แต่หลักเนี่ยจะมาทางสายวิศวกร
ใช่ครับแต่ใจรักทางด้านวิศวกรรม
อ๋อเอ๊ะทำไมทำไมชอบวิศวะครับตอนเด็กๆต้องคิดยังไงครับ
รู้สึกว่า รู้สึกว่าเป็นอาชีพ ที่สร้างความเปลี่ยนแปลงได้สร้างสรรค์สิ่งที่มหัศจรรย์ตึกสูงร้อยชั้นนะครับสะพานข้ามมหาสมุทรอุโมงค์ใต้ดินที่ผมทำอยู่นะครับก็รู้สึกว่าเป็นอาชีพที่เห็นรูปเห็นร่าง
อ๋อ
และผลงานของเราเนี่ยยังอยู่ได้เป็นร้อยร้อยปี
โอ้มันดูมันท้าทายมันน่ามันน่ามหัศจรรย์มากสิ่งปลูกสร้างก่อสร้างต่างๆที่มันยิ่งใหญ่เราเลยเกิดเป็นแรงบันดาลใจ
ใช่ครับ ใช่ครับ พีระมิดนี่สี่พัน ปีเห็นไหมครับ
อ๋อ
เราก็อยากจะอยู่ในสายนี้ชอบมากครับ
อันนี้คือแรงบันดาลใจเริ่มต้นเลย
ใช่ครับ
ก็ทำให้พยายามแล้วก็
ครับ
ภาคเพียรอ่านหนังสือวันละสิบหกชั่วโมง
ใช่ครับ
จนกระทั่งสำเร็จเป็นด็อกเตอร์ออกมาโอ้แล้วก็เป็นศาสตราจารย์ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้แล้วนี่ก็อายุน้อยมากเป็นศาสตราจารย์เนี่ยครับ
ตอนเป็นตอนอายุ สามสิบเจ็ด
โอ้โห
ก็ถือเป็นศาสตราจารย์ทางด้านการก่อสร้างใต้ดินคนแรกและคนเดียวของประเทศไทย
แล้ว
ครับ
โอ้โดยทั่วไปในวงการนักวิชาการคงทราบกันอย่างดีนะครับจะเป็นศาสตราจารย์ได้เนี่ยคือง่ายเป็นด็อกเตอร์นี่ก็ยากแล้วนะครับแต่เป็นศาสตราจารย์ต้องแบบเข้มเรื่องวิชาการแบบสุดๆอ่ะ
ครับ ต้องมีแรงบันดาลใจสูงมากๆ เพราะเส้นทางไม่ง่ายครับ
อ๋อ แต่ว่า พี่เอก็ใช้เวลาแค่ไม่กี่ปี
เจ็ดปีเท่านั้นเอง ก็เร็วที่สุดเท่าที่กฎหมายให้
แล้ว ตอนนี้ถือว่าทางวิชาการเนี่ยพี่เอมาสูงสุดเลยนะครับ
ใช่ครับ
หมดแล้วมีอะไรมากกว่านี้ไหมครับ
แต่ก็ไม่อยากจะเรียกว่าสูงสุดนะครับ คุณกฤษณะคือการเป็นครู การเป็นนักวิชาการเนี่ยมันต้องเป็น lifetime learner คือต้องเป็นคนเรียนรู้ตลอดชีวิต ไม่ฉะนั้นสิ่งที่พี่เอรู้อยู่เนี่ย
อ๋อ
อีกปีสองปีมันก็จะเปลี่ยนไป เราก็จะไม่ทันต่างประเทศเขา ตอนนี้ผมก็ยังมีนักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกอยู่เป็นสิบคน
อ๋อ
ก็ยังสอนหนังสือด้วยครับ
อ๋อ โอ้อ๋อยังสอนหนังสือเนี่ยสอนยังไงทุกสัปดาห์หรือว่าทุกวันเลยครับ
ใช่ครับ ที่จริงสัปดาห์นี้ก็พยายามลดลงมานิดนึงเพราะว่ามีงานบริหารที่มันหนักมาก ก็ยังดูเด็กปริญญาโทปริญญาเอกอยู่ครับ
อ๋อ
ถือว่าเป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่ที่เป็นต้นแบบเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆที่อยู่ในวัยเรียนหรือบุคคลทั่วไปให้เห็นความสำคัญของการเรียนการศึกษาและการอ่านอย่างตัวพี่เอเองที่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้บอกเลยว่าไม่ใช่เพราะความหน้าตาดีหรือเพราะโชคช่วยแต่หากเป็นความทุ่มเทมุมานะให้กับการเรียนอย่างเต็มที่อย่างที่บอกว่าพี่เออ่านหนังสือวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า สิบหก ชั่วโมงโอ้โหไม่แปลกใจในความสำเร็จของพี่เอเลยนะครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่พี่เอหรือท่านอธิการสุชัชวีสนใจมากที่สุดก็คือการนำวิชาการที่ได้ร่ำเรียนมาไปรับใช้สังคมให้เกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติมากที่สุดนั่นเองครับ
แหมดูประตูลิฟต์พี่เอสิครับอันนี้สำนักอธิการนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ทำไมต้องเป็นรูปสัญลักษณ์ I love you ครับพี่เอครับ
เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นทางการนะครับ ที่ทุกคนในโลกนี้รู้หมดว่าเป็นสัญลักษณ์ของความรักนะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็อยากให้ทุกคนที่ทำงานที่นี่ที่นี่เป็นบ้านเรา
ครับ
ดังนั้นเราต้องรักบ้านของเราก็เลยทำเป็นการรณรงค์หรือแคมเปญนะครับ I love เค เอ็ม ไอ ที แอล เรารักสจล Love
อ๋ออ๋อ
ครับ ทีนี้พอเรารักแล้วเราจะทำอะไรให้กับสถาบันบ้าง
ครับ
เป็นอาจารย์ก็ต้องเป็นอาจารย์ที่ดี เป็นนักวิจัยที่ดี เป็นบุคลากรก็ต้องทำหน้าที่สนับสนุนทุกอย่างให้ดี และนักศึกษาต้องตั้งใจเรียน และสุดท้ายแล้วสำคัญที่สุดนะครับ สจล เรามุ่งย้ำมากว่าต้องเป็นที่พึ่งกับสังคม
อื
ถ้าคุณรักสจลมากเท่าไหร่
ม
คุณก็ต้องช่วยเหลือสังคมมากเท่านั้นครับ
อ๋อครับเลยเป็นที่มาของนี่
ใช่ครับ
สัญลักษณ์แห่งความหมาย
ครับ
ความรักความปรารถนาดี
ใช่ครับ
ที่ช่วยกันพัฒนาสถาบันของเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วนอกจากสัญลักษณ์ I love you ที่ติดอยู่ทั่วหน้าลิฟต์แล้ว แล้วนี่เอนายแบบที่ไหนล่ะครับเนี่ย
ผมเองครับ
เอาแล้ว
<laughs> ผมเองครับ
แม่อธิการเล่นเองเลยนะครับนี่
อายอายครับผมเองครับแต่ก็
โอ้โห
น้องๆก็ชอบบุคลากรก็ชอบแล้วอย่างหนึ่งเขาได้เห็นอธิการทุกวันก่อนลิฟต์ก็เห็นแล้วก็
ครับ อ๋อ
I love เค เอ็ม ที แอล นะครับพี่เอ นะครับไม่ต้องเรียกอธิการไม่ต้องเรียกเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์
อ๋อ อ๋อนี่เป็นชื่อติดเลยพี่เอนี่เป็นทางการเลยนะครับ
เป็นทางการครับทุกคนก็เรียกพี่เอหมด
อ๋อ โอ้นี่ฮะแม่นี่แบรนด์ใหม่ นะของมหาลัยอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย
ครับ
สจล
แล้วก็ love นะครับ I love เค เอ็ม ที แอล ผู้บริหารเนี่ยครับรูปผู้บริหารปกติต้องใส่สูท
เออ ใช่ครับ
ในเล่มนะครับไม่ใช่ครับที่นี่ผู้บริหารใส่เสื้อยืด
เสื้อยืดอย่างนี้หมดเลยครับ
I love เคเอ็ม ที แอล แล้วก็ทำสัญลักษณ์ love ยิ้มแย้มแจ่มใส
เออ
ไม่ซีเรียสสนุกสนานรู้สึกเรามีอาชีพที่เรียกว่าดีที่สุดในโลกคืออาชีพการเป็นครู
อ๋อ อ๋อ
งั้นทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใส
นักศึกษามาเห็นก็จะรู้สึกเออมันก็ไม่สนุกดีนะมัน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 ดีเหมือนกันนะเนี่ยมาเรียนมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ครับแล้วไม่ต้องบอกมากเพราะบางที่จะบอกโอ้ระเบียบเยอะๆนะครับ
นี่ไม่ต้องเลย
ต้องมีวิอะไรเยอะวิสัยทัศน์ไม่มีใครใส่สนใส่ใจ
เออ
นี่เห็นว่าเรา love นะครับ เรามีเข้าเว็บไซต์ร่วมกันบอกเล่าเรื่องราวดีๆของสจลเราเท่านั้นพอใช่ครับ
เออ เขาก็ไปหาเสาะแสวงหาเองนะเขาต้องสนใจ
ถือว่าเป็นการคิดนอกกรอบ ฉีกภาพลักษณ์แบบเดิมๆให้ดูทันสมัย และเป็นมิตรกับวัยรุ่นมากขึ้นด้วย อ่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากฤษนะล้วงลูกพรีเมี่ยม จะขอบุกไปดูห้องบัญชาการของท่านอธิการบดีเอกันหน่อย ว่าจะฉีกแนวหลุดกรอบขนาดไหน ส่วนจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันครับ